สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอพระพุทธรูปนะครับยอดนิยมของประเทศไทยนะครับ นี่นะก็คือรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ วัดโสธรวนารามนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่รุ่นประวัติศาสตร์กรมแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่เนื้อเงินพ่นทรายนะครับ บางท่านก็เรียกว่าเป็นประกายเพชรนะครับ นี่ รุ่นนี้ก็จัดสร้างโดยกรมตำรวจนะครับในสมัยพลตำรวจเอกพจน์นะครับบุญยจินดานะครับผม เป็นอธิบดีตำรวจนะครับ นี่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรยอดนิยมเลยนะครับนี่องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังก็จะมีตาตำรวจนะครับแล้วก็อักษรเขียนว่า แปดสิบ ปีนะครับต่อรอแปดสิบ ปีนะครับผม นี่เราจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อโสธรนะครับ แกะให้มีความงดงามมากนะครับ นี่ผิวพรรณของเนื้อเงิน พ่นทรายนะครับผมก็จะเป็นเม็ดทรายติดอยู่ที่ผิวนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็น ฐานพระทิพย์นะครับก็เขียนคำว่าโสธรนะครับแล้วก็มียันอุนะครับ นี่ นี่พ่นทรายทั่วองค์เลยนะครับแต่ฐานก็ต้องมีความคมชัดนะครับ นี่ ต้องเห็นความคมชัดนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้จะติดเส้นคอบางๆนะครับเส้นคอสามเส้นจะเป็นแบบที่นิยมนะครับ แต่องค์นี้ติดบางๆนะครับ นี่ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ นี่มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเม็ดประสกเรียงนะครับเป็นร่องคมชัดนะครับ นี่ป้าสังคตินะครับ นี่ให้ดูตราตำรวจที่ชัดๆนะครับนี่ความคมชัดนะครับ นี่ ต่อรอจุดแล้วก็แปดสิบปีนะครับ นี่ดูฐานนะครับคมชัดนะครับ นี่นี่ผิวพรรณด้านหลังสวยเลยนะครับ มีคำรุ้งให้เห็นนะครับ นี่ นี่ถ้าดูจากด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้าง นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ดูจากด้านข้างนะครับ นี่นะครับผม นี่สวยงามมากนะครับจมูกโด่งเลยนะครับ นี่ ส่วนด้านล่างนะครับ นี่ ด้านล่างก็จะเป็นการปั๊มตัวเลขนะครับจำฟอนต์ตัวเลขให้ดีนะครับเป็นการตอกลงไปนะครับ นี่ตอกตัวเลขนะครับองค์นี้ก็หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสี่เก้านะครับผม นี่แล้วก็มีตัวอักษรคำว่าประวัติศาสตร์นะครับ ตำรวจนะครับผมนี่ นี่ต้องดูตัวตัวเลขนะครับต้องดูให้เป็นตัวตอกนะครับ ของเก๊จะใช้วิธีถอดนะครับผมนี่นี่ตอกมีความคมชัดนะครับดูง่ายนะครับแบบนี้นะครับ นี่ นี่โสธรกรมตำรวจแปดสิบปีนะครับ ก็เป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับถึงว่าสร้างเยอะนะครับแต่มีประสบการณ์นะครับ นี่ นี่ในส่วนของเรื่องเกจิการปลูกเสกนะครับ ก็ได้สมเด็จพระญาณสังวรนะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับองค์ที่สิบเก้านะครับทรงเป็นประธาน จุดเทียนชัยนะครับนี่แล้วก็เกจิดังร่วมปลูกเสก มากมายนะครับรวมได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ร้อยแปดรูปนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะกล่าวเบื้องต้นนะครับอาทิเช่นนะครับหลวงพ่ออุตตมะนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับหลวงพ่อพุธนะครับจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อแย้มนะครับจังหวัดนครปฐมหลวงพ่อลำไยนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับหลวงพ่อพุธนะครับจังหวัด นครราชสีมานะครับ หลวงพ่อเริ่มนะครับจังหวัดชลบุรีหลวงพ่อคร่ำนะครับจังหวัดระยอง หลวงปู่คำพันธ์นะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ หลวงพ่อหยอดนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับหลวงพ่อสมชายนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับนี่เป็นต้นนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้ศึกษามานะครับ นี่องค์นี้ก็สวยงามนะครับเรื่องราคาเล่นหานะครับ ช่วงโมงนี้ก็อยู่ที่หลักพันกลางๆเท่านั้นเองนะครับน่าบูชาน่าสะสมนะครับ ออกแบบได้มีความสวยงามมากนะครับ ส่วนเนื้อที่ทำการจัดสร้างก็มีอยู่หลาย หลายเนื้อเลยนะครับเนื้อทองคำก็มีครับ แล้วก็เนื้อชุบ สาม เค นะครับสามกษัตริย์ครับ แล้วก็เนื้อเงินขัดเงานะครับ นี่นี่เป็นก็เป็นเนื้อเงินพ่นทรายนะครับ นี่ก็ บางท่านก็เรียกว่าเป็นเนื้อเงินประกายเพชรนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดระนอง รวมถึงพระเครื่องทั่วไปนะครับยอดนิยม แล้วก็วัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับสามารถส่งพระมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่องค์นี้ก็สวยงามมากเลยนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ